ครับท่านผู้ชมครับ ก็คลิปนี้นะครับผมได้นำสูตร เด่นแต้มสิบหน่วยบนหกตัวนะครับแล้วก็ดับแต้มสิบหน่วยบนอีกหกสูตรนะครับท่านผู้ชมครับเป็นสูตรเดิมสามสูตรเพิ่มให้ใหม่อีกสามสูตรท่านผู้ชมเป็นหกสูตรนะครับสำหรับแต้มดับสิบหน่วยบนครับ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ คำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ก็เด่นแต้มสิบหน่วยบนหกตัวนี่งวดที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับก็ถือว่าผ่านนะครับ เข้าแต้มเจ็ดเต็มๆเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ ถูกยี่สิบงวดติดต่อกันแล้วนะครับ ก็งวดที่ผ่านมานั้นถือว่าเป็นงวดแรกนะครับที่ นำมาใช้จริงนะครับท่านผู้ชมที่เอาลงให้ทางท่านผู้ชมได้ชมเนื่องจากว่ามี เอฟ ซี นั้นขอมานะ ก็งวดแรกก็ผ่านนะครับแต้มเจ็ดนะครับ ใช้สถิติงวดที่ออกแปดเจ็ดสองมาเป็นตัวคำนวณนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับสูตรนะครับใช้หน่วยบนบวกหน่วยล่างบวกสองผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกหนึ่ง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 แล้วก็บวกสามนะครับ เป็นเด่นหกตัวนะครับท่านผู้ชม สถิตินะครับท่านผู้ชม เขามีหลุดนะครับเมื่อต้นปีก็หลุดไป ห้าหก งวดนะท่านผู้ชมนะก็หลังจากงวดหกศูนย์ห้าเป็นต้นมาเนี่ยท่านผู้ชม เขาเดินยาวเลยนะครับ ยังไม่หลุดนะครับ เดินเดินต่อเนื่องมาจนถึงงวดล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยครับ งวดที่ออกห้าเก้าแปด นะงวดนี้เป็นงวดที่เอ่อน่าจะยี่สิบนะครับท่านผู้ชมก็ แต้มออกเก้าแปด เก้าแปดก็คือแต้มเจ็ดนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยววงก่อนนะครับ แต้มเจ็ดผ่านนะครับ ทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะครับสองพฤษภานะครับ หน่วยบนหน่วยบนก็คือ แปดนะครับ แปดบวกหน่วยล่างหน่วยล่างก็คือเก้า บวกสองคงที่ เก้าบวกสองได้หนึ่งนะครับหนึ่งบวกแปดได้เก้านะครับท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นเด่นแต้มสิบหน่วยบนหกตัวงวดนี้ก็คือ เก้า เก้าบวกศูนย์ เอ้ยเก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์นะเก้าบวก เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์นะครับท่านผู้ชม บวกอีกหนึ่งได้หนึ่งนะครับ บวกหนึ่งได้สอง บวกอีกหนึ่งได้สามนะครับแล้วก็บวกอีกสามก็ได้หก เพราะฉะนั้นเด่นแต้มสิบหน่วยบนงวดนี้นะครับท่านผู้ชม เด่นเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หก เขาจะเดินต่อไหมครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยว เรามาดูนะครับว่างวดสองพฤษภานั้น แต้มเด่นหกตัวนี้ จะเดินต่อไหมนะครับท่านผู้ชม จากนั้นนะครับเรามาดูดับแต้มนะครับท่านผู้ชมสิบ หน่วยบนสามสูตรนะท่านผู้ชม ซึ่งสามสูตรนี้นะครับเดี๋ยวผมขอแก้นิดนึงนะเนื่องจากว่า ผมเพิ่มผมไม่ได้แก้ตัวเลขผมเพิ่มเป็นหกสูตรนะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นตัวนี้เดี๋ยวผมแก้เป็นหกสูตรจากสามสูตรเป็นหกนะครับ คือ จริงๆมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับขอมาเมื่อ งวดที่ผ่านมาแล้วนะครับขอแต้ม ดับ แต้ม สิบหน่วยบนแปดสูตรท่านผู้ชม ดับถึงแปดสูตรผมก็บอกรับปากว่าจะทำให้แต่ว่าผมจะเพิ่มไปทีละ สามนะงวดนี้อันนี้เป็นสูตรเดิมนะครับท่านผู้ชม สูตรเดิมแล้วก็ ผมเพิ่มมาให้อีกสามสูตรนะท่านผู้ชม เป็นหกสูตรถ้าทั้งหกสูตร เขาดับผ่าน งวดหน้าผมก็จะเพิ่มมาอีกสองสูตรรวมทั้งหมดเป็นแปดสูตรนะท่านผู้ชมนะ ผมก็ไม่อยากเพิ่มเยอะนะครับมันก็ คือเรามาดูกันไปทีละงวดนะเพิ่มให้ทีละสามแล้วก็งวดหน้าอีกสองถ้าถ้าถ้าหกสูตรนี้เขาผ่านนะท่านผู้ชมนะถ้าดับเอาอยู่หมดนะ ก็ แปด สูตรก็ก็เยอะอยู่นะครับ ก็เรา มาดูกันไปทีละงวดทีละงวดนะครับ อันนี้เป็นหกสูตรนะครับ เดี๋ยวผมแก้เลยก็ นี่เป็นหกสูตรนะครับโดยเรามาดู สามสูตรแรกกันก่อนนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นสูตรเดิมนะครับงวดที่ผ่านมานั้นดับเอาอยู่ทั้งสามสูตรนะครับท่านผู้ชมครับ โดยสูตรแรกนะครับใช้แสน บวกหน่วยบน บวกสอง สูตรสองใช้ร้อยบนบวกสิบล่างคูณสองบวกร้อยหนึ่งบวกสิบสองบวกสาม สูตรที่สามใช้พันคูณสองบวกหน่วยบนบวกสิบล่างคูณสอง บวกร้อยหนึ่งบวกสิบสองแล้วก็บวกสี่นะครับ ใช้สถิติงวดที่ออกแปดเจ็ดสองมาเป็นตัวคำนวณนะครับเรามาดูสถิติ พร้อมกันทีเดียวเลยแล้วมาคำนวณทีทีเดียวพร้อมกันเลยนะครับ ทั้งสามสูตรนะท่านผู้ชมสามสิบงวดนะหนึ่งกุมภาหกหกจนถึง สิบหกเมษาหกเจ็ดท่านผู้ชม ยังไม่หลุดนะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยครับ งวดที่ผ่านมานะครับออก ห้าเก้าแปด แต้มสิบหน่วยก็คือแต้มเจ็ดนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ เรามาดูงวด ที่ออก ห้าเก้าแปดนะครับแต้มเจ็ดนะครับสูตรแรกนะสูตรแรกผ่านนะครับท่านผู้ชมดับหนึ่งนะ สูตรสองดับหกผ่านสูตรสามดับศูนย์ก็ผ่านนะครับ ทีนี้เรามาคำนวณสูตรแรกกันเลยนะครับ สูตรแรกใช้แสนนะครับ แสนก็คือ เก้า บวกหน่วยบนก็คือแปดบวกสองคงที่นะครับแปดบวกสองได้ศูนย์ แล้วก็บวกเก้านะครับเพราะฉะนั้นดับ สูตรแรก ดับเก้านะครับ สูตรสอง ร้อยบนร้อยบนก็คือห้า สิบล่างคูณสองสิบล่างก็คือเจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่นะครับ บวกร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งก็คือเจ็ดบวกสิบสอง สิบสองก็คือสองแล้วก็บวกสามคงที่สามบวกสองได้ห้า สี่ สี่บวกเจ็ดได้หนึ่งอันนี้ก็ได้ห้านะครับ ก็ ห้าบวกห้าได้ศูนย์เพราะฉะนั้นดับสูตรสองดับหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูสูตรที่สามนะครับพันคูณสองนะครับ พันก็คือสาม สาม สอง หกนะครับบวกหน่วยบนแปด บวกสิบล่างคูณสอง สิบล่างก็คือเจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่นะ แล้วก็ร้อยหนึ่งก็คือเจ็ด สิบสองก็คือสองแล้วก็บวกสี่คงที่ สองบวกสี่ได้หก สี่บวกเจ็ดได้หนึ่งแล้วก็หกบวกแปดได้สี่นะครับท่านผู้ชมครับสี่บวกหกก็ได้ศูนย์นะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้น สูตรสามดับหนึ่งนะครับท่านผู้ชม สูตรดับแต้มสิบหน่วยบนสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามนะครับดับ หนึ่งกับเก้านะครับท่านผู้ชมโดยดับหนึ่ง สองสูตรนะแล้วก็ดับเก้าอีกหนึ่งสูตรนะดับหนึ่งกับ เก้านะครับทีนี้เรามาดูสูตรที่ สี่ ห้า หกซึ่งเป็นสูตรที่ผมเพิ่มเติมให้งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับท่านผู้ชมครับ ก็สูตรที่สี่สูตรที่ห้าสูตรที่หกนะครับ โดย สูตรที่สี่นะครับสูตรก็คือแสนบวกหมื่นบวกหน่วยบน สูตรสองใช้แสนคูณสามนะครับ สูตรที่สามใช้ร้อยบนบวกหน่วยสองคูณสองบวกสามนะครับ ผมใช้งวดที่ออกแปด เจ็ด สองมาเป็นตัวคำนวณเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม ทีนี้เรามาดูสถิตินะครับของทั้งสามสูตรนะครับท่านผู้ชม สถิตินะสูตรสูตรหนึ่งกับสูตรสองนะครับเอ้ยสูตรสี่กับสูตรห้านะครับท่านผู้ชมสูตรสี่กับสูตรห้าเนี่ย สถิติสามสิบงวดนะท่านผู้ชมยังไม่หลุดนะครับหนึ่งกุมภาหกหกจนถึงสิบหกเมษาหกเจ็ดเนี่ย เขายังไม่หลุดแต่ว่าสูตรที่หกท่านผู้ชม สามสิบงวดเขาหลุดสองงวดนะหลุดเมื่อต้นปีนะครับแต่เขาก็ไม่หลุดซ้ำจากนั้นเขาก็เดินยาวยี่สิบกว่างวดจนถึงปัจจุบันเลยนะครับท่านผู้ชม นี่คือสถิติของทั้งสามสูตรนะครับท่านผู้ชมเรามาดูงวดที่ออกล่าสุดนะครับ ออกห้าเก้าแปดใช่ไหมครับแต้มเจ็ดนะ สูตรที่สี่ผ่านนะครับ สูตรที่สี่ผ่านนะ แล้วก็สูตรที่ห้าได้ดับสี่ก็ผ่านสูตรที่ หกดับห้าก็ผ่านนะครับทีนี้เรามาคำนวณสูตร ที่สี่กันเลยของงวดสองพฤษภานะครับแสนก็คือเก้า หมื่นก็คือ สี่หน่วยบนก็คือแปด สี่บวกแปดได้สองนะครับแล้วก็เก้า เก้าบวกสองได้หนึ่งครับท่านผู้ชมครับ สูตรที่สี่ดับหนึ่งครับ สูตรที่ห้า ใช้แสนคูณสามแสนก็คือเก้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดท่านผู้ชมดับเจ็ดครับสูตรที่สองท่านผู้ชมครับ ส่วนสูตรที่สามใช้ ร้อยบน บวกหน่วยสองคูณสองหน่วยสองก็คือเจ็ดนะเจ็ด สอง สิบสี่นะครับบวกสามคงที่นะสี่บวกสามได้เจ็ดอันนี้ก็บวกห้านะห้าบวกเจ็ดได้สองครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นสูตรที่หก ดับสองนะครับ สูตรที่หกดับสองเพราะฉะนั้นสูตรสี่ ห้า หกนะสูตรสี่ดับหนึ่งสูตรห้าดับเจ็ด แล้วก็สูตรหกดับสอง ก็คือทั้งหกสูตรนะท่านผู้ชมนะ ทั้งหกสูตรดับ หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า สี่ตัวนะท่านผู้ชมนะ ดับ เนี่ยครับ ดับหนึ่ง สามสูตรนะท่านผู้ชมนะเนี่ยสูตรสองสูตรสามดับหนึ่งสูตรสูตรหนึ่งดับเก้านะส่วนสูตรสี่ส่วนสูตรสี่นะครับ ดับหนึ่งสูตรห้าดับเจ็ดดับสอง เพราะฉะนั้นสรุปก็คือดับหกสูตรนะท่านผู้ชม ดับหนึ่งดับสองดับเจ็ดดับเก้าดับสี่ตัวนะครับ ก็ทีนี้เรามาดูเด่นกันนะครับท่านผู้ชมครับ คือถ้าดับเก้าใช่ไหมครับ คือถ้าดับเก้า ดับหนึ่งท่านผู้ชมดับหนึ่งแล้วก็ดับสอง เจ็ด เจ็ดก็คือมันมันดับในตัวอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือเด่นอยู่ศูนย์ สาม หก เหลือแต้มนะท่านผู้ชมแต้มสิบหน่วยงวดนี้นะเด่นศูนย์ สาม หก ซึ่งท่านผู้ชมสูตรที่ผม ไม่ได้นำมาลงให้ท่านผู้ชมได้ชมนะเด่นแต้มก็มีอีกเหลืออีกประมาณสี่สูตรท่านผู้ชม รวมสูตรที่ผมลงให้ท่านผู้ชมเนี่ย เป็นหกเป็นเป็นห้าสูตรทั้งห้าสูตรนะชนตัวเดียวท่านผู้ชม เนี่ยครับ งวดนี้ของผมแต้มเด่นผมชนหกนะ ส่วนแต้มดับเนี่ย ศูนย์กับสามที่ผมไม่ลงให้ชมก็ ดับศูนย์กับสามนะแต่ว่าเขาดับ ดับไม่กี่สูตรนะท่านผู้ชมศูนย์กับสามเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย เอาสรุปง่ายๆก็คือเหลือศูนย์ สาม หกใช่ไหมครับเด่นที่สุดก็คือหกนะท่านผู้ชมนะ เด่นหกรองศูนย์แล้วก็กันสามไว้ด้วยก็ได้นะท่านผู้ชมเพราะมันเหลือแค่สามตัวนี้เท่านั้นเด่นที่สุดก็คือแต้มหกนะท่านผู้ชมนะ รองแต้มศูนย์นะแล้วก็กันแต้มสามไว้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับพรุ่งนี้เนี่ย ผมจะลงดับพิเศษสิบบนให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ